วันนี้คือวัดพรหมนิวาส
ครับ
วัดพรหมนิวาส
ครับ
ก็ วัดนี้
วัดนี้นะฮะ
เอา ไม่ข้างบน
อ่า
ที่เนี่ยวัดผมวัดสองวัดเนี่ย ก็โบสถ์หลังนี้เขาก็บูรณะแล้ว แล้วก็ซ่อมแล้ว แล้วก็ไปพอดี มีพระเนี่ยท่านนั่งอยู่ในกุฏิ อีกภาพหนึ่งนะมีอีกภาพหนึ่ง ลองเลื่อนไปอีกภาพได้ไหม นี่เนี่ยอันเนี้ยที่มีหอที่มี
กุฏินี่นะฮะ
กุฏิแดงๆเนี่ย
ครับ
ที่เห็นไกลๆตรงเนี้ย
ครับ
ก็พระท่านนั่งอยู่ที่นั่น ที่ศาลา ท่านก็ให้ เด็กวัด ลงมาตามเพราะนั้น ผมไปกับพี่ช้างเลยพี่ขันชัย มุนปาน
ครับ
ก็ ให้เด็กลงมาตาม บอกว่าพี่ ช่วยขึ้นไปถ่ายรูปหลวงพ่อนั่นหน่อยนี่อาจารย์
อืม
ท่านอยากให้ถ่ายรูปเพราะว่า จริงๆแล้วไม่เคยมีใครถ่ายรูปท่านติดนะ
โอ้โห
<laughs> ก็ลองดู มีช้างเนี่ยบอกว่าอ้าวให้ลองดูใช่ไหม ก็ขึ้นไปก็ ไปเห็นพระท่าน นั่งอยู่นะเหมือนแขก นะดำๆหน่อยเหมือนแขก แล้วก็ใส่ประคำเม็ดโตๆนะท้องประคำอยู่ ท่านก็นั่งยิ้มอยู่เอาถ่ายที่ถ่ายเลย นะถ่ายได้เอามาให้ฉันใบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ถ้า ลักษณะ ถ้าท่าน ท้าทายแบบนี้ท่านคงมีอะไรพิเศษ
ครับ
ใช่ไหม มีอะไรพิเศษไม่ได้ตกใจกลัวอะไรหรอกแต่ว่ามันก็ใจมันก็นึกอยู่ ใช่ไหมพอเราตั้งกล้อง ขาตั้งถ่าย ปึ๊บ ถ่ายไปสองภาพ
ครับ
ชัตเตอร์ทำงานปกติทั้งสองอัน
อ๋อครับ
ปกติไม่ได้เสียอะไรเลยแต่ว่าถ่ายกันเหนียว เอาไว้สองภาพ แต่ภาพหลังเนี่ย พ่อเนี่ยเคยสอนไว้
ครับ
เมื่อตอนที่มาเรียนโบราณคดีเนี่ย พ่อให้สวด กรณียเมตไตยสูตร
อ๋อครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดตำนานเนี่ยนะที่จะต้อง
ครับ
นี่ พ่อบอกว่า แกไปทำงานเกี่ยวกับ โบราณสถานไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องที่มัน ลึกลับไปทำงานเกี่ยวกับในผงในป่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ควรจะต้องสวดคาถานี้
อืม
เมื่อสวดคาถานี้แล้วเนี่ย มันก็เหมือนจะเป็น ใบประกาศ หรือว่าเหมือนกับว่า มีตำรวจทางหลวง
อืมครับ
มีตำรวจทางหลวงนำหน้าไป
ครับ
เวลา
ครับ
คือเจ้าที่เจ้าทางเนี่ย เขาเหมือนเป็นตำรวจทางหลวงขับรถนำหน้าเราไป
ครับ
พอเราเข้าเขตเจ้าที่คนนี้ เจ้าที่คนนี้ก็จะดูแลเรา
ครับ
ไปจนทั้งสุดเขต
ครับ
แล้วไปถึงเจ้าที่คนอื่นก็จะรับไป คือพ่ออธิบายอย่างนั้นนะ
ครับครับ
แต่ว่าจริงๆนั้นก็เนื้อหาในนั้นก็คือ คาถาเมตไตยสูตรเนี่ยถ้ามันขอความเมตตาโยมมีต่อสรรพสัตว์ทั้งปวงเนี่ยนะเป็นการขออภัยขออะไรต่างๆแล้ว
ครับ แผ่ ครับ เป็นแผ่เมตตา
เรา ทำดีกับเขา เขาก็ดีกับเราตอบ
ครับ
เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นอุปสรรคหรือว่าอะไรที่มันจะเป็นการ ขัดขวางอะไรเนี่ยเขาก็จะช่วยทำให้หายเป็นปกติได้ เพราะฉะนั้นเวลาผมไป เข้าไปสำรวจตามวัดร้างหรือไปตามอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะต้องภาวนา
ครับ
บ่อยๆทุกครั้งซึ่งก็ได้ผลหลายครั้งนะเท่าที่เห็นมา
ครับ
<laughs> แต่เพียงแต่ว่า พอจะสวด จบบทหนึ่งโอ้โหยาวมากตั้งหน้าครึ่ง ขนาด กระดาษขนาด A4 เนี่ย หน้าครึ่งโอ้กว่าจะสวดหมดนี่ใช้สมาธินานมาก
อืมใช่ใช่
เผลอสวดไม่จบ
ฮะ
เพราะฉะนั้น ก็เลยยาวมากไม่รู้จะทำยังไง พอตอนหลังมารู้จักกับ มาเป็นลูกศิษย์อาจารย์แสง บมิทูลเนี่ย
ครับ
ท่านบอกเฮ้ยไอ้ยอดจะไปสวดทำไมให้ยาวอ่ะให้คาถา ฉบับย่อมา
อ๋อ
ซึ่งเป็นของบทกรณียสูตรนี่เหมือนกันแต่ว่าฉบับย่อ
ครับ
ซึ่งสามารถ ใช้ได้ในเวลากระทันหัน
อืม
แต่ถ้าสวดบทเต็มได้มันก็ดี
ครับ
นะ
อ๋อครับ
ตอนนี้พอ
เออ ส
กลับ
ครับ
มาล้างรูปแล้ว กลับมาล้างรูป สมัยก่อนเป็นขาวดำใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ล้างรูปปั๊บเนี่ยภาพแรกเนี่ยมันฟอก
อ๋อ
ไอ้ตรงเฉพาะที่พระเนี่ยไม่เห็นตัวพระเลย
อ๋อเหรอฮะ
หายไปเลย
ก็คือมีแต่สถานที่
แต่ในคืนเห็น
มีแต่สถานที่แต่ไม่มีคน
มีแต่ ใช่ ไม่มีคน
โอ้ ไม่ธรรมดา
แต่รูปที่สองนี่ชัดแจ๋วแหววเลย พี่ช้างเนี่ยบอกเฮ้ยรีบส่งไปให้ท่านดูเลย
อ๋อ
<laughs> อะไรเงี้ย
โอ้ ก็เคยยินได้ยินแต่เรื่องเล่านะครับแล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยก็จะมี บางงานบางงานที่เป็นลักษณะ ที่ถ่ายแล้วเป็นดวงดวงอะไรก็มี นะ
ไม่นี่รูปหายไปเลย
อันนี้ก็คือหายไปเลยใช่ไหมฮะครับโอ้ก็อันนี้ปะ
แต่ว่าท่านมีวิชา
ครับ แล้วคิดว่าจะเป็นวิชาลักษณะแบบไหนหาย
ไม่ทราบเหมือนกัน
อืมครับ ครับ ในชีวประวัติก็มีการกล่าวถึงหลวงพ่อดำองค์นี้นะฮะซึ่ง มีความสำคัญ
อันนี้อยู่ที่สิงห์บุรี
ยังไงครับ
คือตอนหลังเนี่ยกลับมาอ่านบันทึกไง
ครับ
<laughs> ถึง แล้วก็เลย นี่มันเป็นช่วงเวลาที่ตอนนั้น ออกไปสำรวจ พื้นที่แถว ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทอง
ครับ
กับอาจารย์คงเดชประภัสทองใช่ไหม
ครับ
ตอนนั้นยังเป็นนักศึกษาอยู่
ครับ
ก็ไปแต่ว่าสมัยนั้นก็ เป็นคนชอบบันทึกอยู่แล้ว ชอบบันทึกชอบเขียน เป็นโครงฉันกาบกลอนอะไรต่างเอาไว้
ครับ
ก็เอ๊ะ ตอนหลังเนี่ยเมื่อตอนที่เกษียณอายุแล้วเนี่ย ก็ไปทำงานกับ คณะอนุกรรมการชำระประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยา แล้วก็ออกไป ประสานกับ ที่สิงห์บุรี
ครับ
นะ กับหน่วยอนุรักษ์ที่จังหวัดสิงห์บุรี เขาก็พาไปดู จำชื่อเขาไม่ได้เลยอึกอักไปหน่อย
ครับครับครับ
ชื่อเล่นแล้วชื่อตอยเนี่ย
ครับครับ
นะ ก็ โกศล ชื่อโกศล
ครับ
คุณโกศลนี่เขาก็พา ไปดูวัดนู้นวัดนี้นะ
ครับ
กับอีกคนหนึ่งก็คือสุรเจต
ครับ
เรื่องอำพรเนี่ย สุรเจตนี่เขาก็นักอนุรักษ์ของอยุธยา
ครับ
โกศลนี่เขาสิงห์บุรีอ่างทองอะไรเงี้ย
ครับ
นะสิงห์บุรีเขาก็พาไปดูที่วัดนี้เผอิญที่วัดเนี้ย ก็มีป้ายเขียนเอาไว้ ว่า ตอนนี้แล้วก็ เขาเล่ากันด้วย มีป้ายด้วย
ครับ
ว่า พระพุทธรูปองค์เนี้ย เขาสร้างถวาย สมเด็จพระนเรศวร
อืม
สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ครับ
แล้วก็อีกองค์หนึ่งเนี่ย สร้างถวาย สมเด็จพระเอกาทศรส
อืม
คือเรื่องราวที่มัน เกี่ยวกับเส้นทาง เสด็จพระราชดำเนินของพระเจ้าอยู่หัวสองพระองค์เนี่ยพระนเรศวรกับพระ เอกาทศรสเนี่ย ท่านเสด็จไปที่ไหนก็จะมีเรื่องราวของท่านหมดอะ
ครับ
มีทุกแห่งอะมีการสร้างคือท่านอาจจะไม่ได้สร้างเองแต่เพียงแต่ว่าแม่ทัพในกองทั้งหลายอาจจะมาสร้างเพื่อ ถวาย
อ่า
เป็นพระราชกุศลบ้างอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ซึ่งเราก็ไม่มีประวัติชัดเจนแต่ว่าประวัติชาวบ้านที่พูดเล่ากันนะว่า วัดเนี้ยสร้าง เพื่อถวาย พระเจ้าอยู่หัวสองพระองค์นี่
อ๋อ
นะเผอิญว่าในช่วงระยะเวลา นั้นนะเขาทำคลองชลประทาน เลียบขนานไปกับ แม่น้ำเจ้าพระยาทั้งสองฝั่งนะ
ครับครับ
ทางฝั่งบ้านผมทางฝั่งวัดนางเลี้ยวนั่นก็โดนที่คลองชลประทานตัดเข้าไป เกือบหมดเห
ครับ
ลืออยู่หน่อยเดียวเองใช่ไหม
อ่า ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันเรื่องความจริงไอ้ตอนนี้เขาวาง ไอ้แนวคลองเนี่ยก็น่าจะเห็นวัดนะ
ครับ
น่าจะเห็นวัดแต่ว่าอาจจะทำได้ง่ายกว่าเพราะว่าเป็นที่วัดร้าง
ครับ
เขาก็เลย ตัดคลองเนี่ยผ่าน วิหารหลังที่เป็นพระเอกาทศรสไป
อืมครับ
มันก็กลายเป็นกองอิฐอะไรต่ออะไรอยู่เสียงพระก็ตั้งอยู่บนหัวต่อ
ครับ
ตอนนั้นเผอิญผ่านไปทางเส้นทางนั้นพอดี
ครับ
ก็เอ๊ะวัดนี้มัน ที่เราเขียนเอาไว้ใช่ไหมก็เลยเอา
<laughs>
มารื้อฟื้นให้ดูว่าเนี่ยเมื่อสมัยนั้นนะกำลังไถเลย
เออ
ไถหมดแล้ว
ครับ
ใช่ไหมก็เลยก็สมเด็จพระนเรศวรท่านบารมีท่านสูงกว่าสมเด็จพระเอกาทศรส
ครับ
ท่านก็เลย ยังคงอยู่
อืม
ไม่ถูกไถไม่ถูกไถ
อ๋อ ครับครับ อ๋อก็
อันนี้คือที่มาขององค์นี้เพราะนั้นพระพุทธรูปองค์นี้เขาก็คงจะไม่ปิดทองแหละเขาว่าคงจะปล่อยให้ท่าน
อ๋อ ครับ
ดำๆอยู่เนี่ยเพื่อ เป็นที่ระลึกถึงว่าครั้งหนึ่ง เป็นเรื่องของ ทำถวายสมเด็จพระนเรศวร
ครับ
แล้วก็ บารมีบอกว่าความจริง ไอ้รถชลประทานอะไรนั่นก็เตรียมจะ ที่เห็นเป็นสีฟ้าเนี่ยข้างนี้ไอ้ข้างนั้นเป็นแม่น้ำ
ครับ
ที่เห็นเป็นถนนข้างเนี้ย
ครับข้างนี้นะฮะ เออ
ที่เห็นมีตัวหนังสืออยู่เนี่ยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ครับ อืม
คือ ตามตำนานเขาบอกว่าจะไถ พระองค์ดำนี่ทิ้งเหมือนกันเนี่ยไถไม่ได้
อ๋อ
ทำไม่สำเร็จ ก็เลยเว้นท่านเอาไว้ไม่งั้นท่านก็คงไปด้วยละ <laughs> จังหวะ
ก็กลุ่มวัดร้างคลองสระบัว อันนี้ก็มีบ้านร้าง นะฮะ อันนี้ก็อยากจะถามท่านอาจารย์ในเรื่องของพวกมิติลี้ลับทั้งหลายแล้วบ้านร้างเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้ดิเพราะอะไรยังไง
ไอ้ สำหรับวัดตรงเนี้ย มันมีชื่อวัดแร้ง
อ่าครับ
อยู่ข้างหลังข้างแถวแถววัดเจ้าย่าเนี่ยแหละ
ครับ
แถววัดเจ้าย่า
ครับ
มันมีชื่อวัดแร้ง
ครับวันแรก
เอาวัดแร้งเนี่ย
ครับ
วัดแร้งเนี่ย ใช้สำหรับ จับนักโทษประหาร
อื
ที่ไม่ใช่พระราชวงศ์หรือว่าอาจจะเป็นพระราชวงศ์ก็ไม่รู้แต่ว่าแต่ค่อนข้างจะเป็นสามัญชนนะเป็นส่วนใหญ่
ม
แล้วก็เอามาประหาร โดยเฉพาะเจ้าแม่ศรีสุดาจันทร์ก็ถูกนำมาประหารที่วัดแร้งนี่เหมือนกัน คือที่ชื่อวัดแร้งเพราะว่าพอตัดแล้วตัดหัวแล้วเอาหัวเสียบ
อ๋อ
แล้วก็ทิ้งซากไว้ให้แร้งกากินเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ในกลุ่มเนี่ยมันจึงเป็นกลุ่ม วัดที่ ค่อนข้างจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความตายเยอะ
โอ้
ทั้งที่ว่าในคลองสระบัวที่เห็นเป็นสีฟ้าเป็นคลองเนี่ย
ครับ
ก็มันก็เป็นแหล่ง อุตสาหกรรมนะ
ครับ
เป็นแหล่งผลิตหม้อทำหม้อทำกระเบื้องอะไรต่ออะไร ก็มีคนเยอะแต่ว่าในย่านเนี้ยเป็นย่านที่ใช้ในการประหารชีวิตคนเยอะโดยเฉพาะวัดแร้ง
อืม ครับ
วัดโคกพญาก็อยู่ใน ย่านใกล้ๆกัน
ครับ
นะแต่ว่าวัดโคกพญานั้นเป็นที่สำหรับประหารชีวิตสำเร็จโทษเนี่ย
อืม
สำเร็จโทษ เจ้านายเป็นพระราชวงศ์ใช่ไหม
ครับ
ส่วนวัดแร้งเนี่ยเป็นของสามัญชน
ครับ
ตรงนั้นก็จะมีวัดกลุ่มหนึ่งที่โอ้ก็เมื่อสมัยตอนที่ไปนี่บ้านคนยังไม่เยอะมากนะ
ครับครับ
ยังเป็นป่ารกมากเพราะว่าอาจ
ก็แน่นอน
จะคนยังไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ พื้นที่แถวนั้นในการอยู่อาศัยกรมศาสนายังไม่ได้ปล่อยที่ให้เช่ามาก
ครับ
หรือปล่อยให้เช่าแล้วคนไม่ไปอยู่อะไรก็แล้วแต่
ครับ
มีที่อื่นที่อยู่ที่เหมาะกว่าก็ไปอยู่ที่อื่นซะก่อน
ครับ
ตอนนี้ตอนมาเนี่ยตอนหลังเนี่ย ยังมีบ้าน คน
ครับ
เนี่ยไปปลูกอยู่ที่เห็นเป็น ที่เห็นเนี่ยที่เห็นเป็นบ้านร้างเนี่ยสองหลังเนี่ย
ครับ ครับ
ไอ้หลังที่มีเครื่องเซ่นอยู่บายศรีอยู่ข้างล่าง ไอ้หลังนั้นนะตั้งอยู่บนโคกวัดเลย
อืม
ตั้งอยู่บนโคกวัด
ครับ
วัดแรง แล้วก็ไอ้หลังที่เป็นตึกแถวเป็นห้องแถวอยู่ข้างหน้าอันนั้นอยู่ตรงใกล้ๆกัน
ครับ
หลังเนี้ยอยู่จะผ่านหลังนี้ไปแล้วก็ไม่เจอหลังโน้น
อืม
เพราะว่า ชาวบ้านนี่เขาอยู่ไม่ได้
อืม
เขาอยู่ไม่ได้เพราะว่าโอ้โห อยู่แล้วก็อยู่ไม่เป็นสุขอ่ะ มัน จึงเห็นร่องรอยทั้งสองหลังเนี่ยมันร้าง
อืม
ใช่ไหม
ครับ
มันร้างคือจริงๆหมายหลังขนาดนี้นี่ปล่อยร้างก็
เหตุการณ์ที่เขาเจอเนี่ยส่วนใหญ่เป็นยังไงบ้างครับ
น่าเสียดายนะ โอ้ไม่รู้สิเขาก็ไม่ได้บอกรายละเอียดแล้วเพราะว่าไอ้คนอยู่มันก็ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
ไม่ได้บอกรายละเอียดใช่ไหมครับ ครับอืม
มีแต่ชาวบ้านพูด
อ๋อ
ว่า
ครับ
ว่าอยู่ไม่เป็นสุขแต่คำว่าอยู่ไม่เป็นสุขนี่คืออะไรก็ไม่รู้
อ่า
แต่นี้ถ้าเรามาพิจารณาหรือว่าชื่อวัดแร้งกับสถานที่ประหารชีวิตนี่มันก็แง่แง่อยู่นะ <laughs> ลักษณะนี้
โอ้
ใช่ไหม
ใช่